แต่ขอโทษนะครับ ถ้าคนที่ชอบฝรั่ง
ใช่ค่ะ
ไม่มีคำว่าผิดหวังครับ
ฝรั่งพันแตงโม
นี่ครับแล้วมันเห็นกับตาไม่มีโกหกใครฮะไม่มีฮะไม่มีซื้อไปไหนมาตรงนี้ผมรับงานมากไม่ใช่ครับผมมาเที่ยวหามาเที่ยว วันนี้วันนี้โปรยังไงพี่
ไว้โปรโมชั่นนะคะว้าวว้าวหนึ่งร้อย
เออ
นะคะ ปูปลาผลไม้ค่ะขวามือค่ะ
หรือว่าทะเลยำหรือว่าหอยนางรมทรงเครื่องก็ได้นะคะ
อ๋อนี่ไงเห็นไหมโอ้โหโปรโมชั่น
โอ้โห ดูพี่ซองนะครับ ไม่ทันไรก็สองถุงใหญ่ๆแล้วนะครับผมทุกคนนี่เต็มๆเลยนะฮะนี่ได้อะไรมาเนี่ย โอ้ สุดยอดนะครับผมนี่งานครัวคุณต๋อยนะครับผม อ่าสวัสดีนะครับแฟนๆ KANGHOH Channel ทุกท่านเนาะแน่ครับพามาชมบรรยากาศที่ห้างอ่าเซ็นทรัลเชียงใหม่แอร์พอร์ตนะครับผมนี่ดู สามหุ่นสามตัวข้างหลังของเรานะครับ ทุกคนคงคุ้นตานะครับผมเนาะวันนี้มาพามาชมบรรยากาศของงานครัวคุณต๋อยนะครับผมนี่ที่มาจัดที่เซ็นทรัลเชียงใหม่แอร์พอร์ตแห่งนี้นะครับเป็นครั้งที่สี่แล้วนะครับผมนะเดี๋ยวไปดูบรรยากาศภายในงานนะครับ ว่าครัวคุณต๋อยบุกเชียงใหม่เนี่ยจะเป็นยังไงนะครับผมตามไปชมในคลิปเลยเย้ นะครับนี่เป็นบรรยากาศด้านหน้างานนะครับ ผมนี่เนาะครัวคุณต๋อยนะครับ อ่ามายกทัพนี่ อันนี้ข้าวเกรียบข้าวเกรียบเฮเดครับผมนะนี่อันนี้ก็ชื่อดังเหมือนกันนะครับ ไปออกหลายงานเลยนะครับ ก็งานครัวคุณต๋อยก็จะเป็นงานที่รวบรวมร้านดัง ๆนะครับ ที่เคยออกรายการมาจัดงานแฟร์แฟร์แบบนี้นะครับ ผมนะรวมร้านอร่อยทั่วประเทศเลยนะครับ นี่นะเป็นหลาย ๆ ร้านที่อ่าถ้าอย่างเราชาวต่างจังหวัดเนี่ยบางทีหาทานยากนะครับ เมื่อมีงานแบบนี้ก็เอามารวมกันเลยนะฮะร้านเด็ด ๆ ทั่วประเทศที่เคยออกรายการครัวคุณต๋อย อันนี้โหห่อหมกทะเลย่างทุกคนเออเห็นอะไรก็น่ากินไปหมดนะพี่ซอง สงสัยเดี๋ยวเราต้อง จัดซะหน่อยแล้วนะฮะอุ้ยกระเพาะปลา นี่นะแล้ววันนี้เป็นวันแรกเลยนะครับ ผมวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนนะ แล้วก็ คุณต่อยไตรภพนะกับ พี่อ้อแล้วก็พี่โกติก็มาที่งานนี้เลยนะครับ ผมมาทำพิธีเปิด มาพบปะแฟนๆกันที่นี่ดูปุ๊สำเภา โอ้ลูกชิ้นนะทุกคนนี่เนาะแล้วคนเยอะมากนะครับ ครัวคุณต๋อยมาจัดที่นี่เป็นปีที่สี่แล้วนะครับ ผมก็คนเยอะทุกปีเลยนะดูทุกคนนี่โอ้ยวันนี้เจอไกด์พี่จูนด้วยครับ ผมนี่ <laughs> มาเที่ยวงานอ่านะครับ ผม นี่นะฮะ บ้านปลาทูมหาชัยทุกคนเนี่ยคนเชียงใหม่ถ้าจะไปมหาชัยก็ไกลนะครับ ก็นี่เรามาซื้อกันที่งานครัวคุณต๋อยนี่เลยนะครับบรรยากาศคึกคักมากนะจัดที่อ่าเซ็นทรัลเชียงใหม่แอร์พอร์ตนะครับผม นี่เนาะอันนี้ก็เป็นอะไรเนี่ยมีกรอบหรือเปล่านะ มีกรอบนี่ ข้าวเหนียวมะม่วงทุกคน ข้าวเหนียวมะม่วงขนมไทยเจ๊อ้วนข้าวเหนียวมะม่วงนะครับเป็นบรรยากาศเนาะงานเขาก็จัดเริ่มวันแรกก็คือยี่สิบเจ็ดมิถุนาจนถึงวันที่หกกรกฎาคมเลยนะครับสิบวันเต็มๆนะฮะ นี่นะอันนี้ลุงเล็กก็ มาเดินเซ็นทรัลเชียงใหม่แอร์พอร์ตก็เจองานนี้พอดีก็เลยถ่ายบรรยากาศมาให้แฟนๆชมอุ้ยทุเรียนพี่ซอง ทุเรียนทุเรียนนะฮะ ทุเรียนเจยุร้อยเอ็ดนี่โอ้ยสุดยอดเลยนะ นี่งานก็จัดอยู่ชั้นใต้ดินนะครับ นี่ในเกาะข้าวเกลียบเห็ดหอมทุกคน โอ้แบบรวมกันมาเลยใจดีกรอบแก้วนะครับนี่ก็มีเป็นประเภทพวกถั่วพวกอะไรนี่นะฮะ นี่นะเป็นบรรยากาศนะครับ นี่น้ำพริกป้าติ๋วกมเจ็ดโอ้น้ำพริกอ่ะพี่ซอง โอ้ นี่ น้ำพริกเออน้ำพริกต่างๆนะครับเขามีให้ชิมด้วยนะดูสิ โอ้ นี่นะเป็น ร้านเด็ดๆเลยนะครับทั่วประเทศ บางกอกลาซานญ่า เลี้ยงอ้าเป็ดย่างนะครับ โอ้สุดยอดเนี่ยนะแล้วก็มีเสียงเนี่ยเสียง คุณต่อยไตรภพนะครับกำลังเดินชมร้านต่างๆร้านแปดแดดเดียวเนี่ยนะครับไส้อั่วอุไรรัตน์เชียงใหม่โอ้นี่ ลาซานญ่าทุกคน โอ้ น่ากินมากนะครับ โอ้นี่ขาหมู ขาหมูนะครับ ขาหมูอาโปโอ้ยสุดยอด น่ากินมากนะครับ ไม่ใส่ผงผงพะโล้ไม่ใส่ผงชูรสด้วยทุกคนดีต่อสุขภาพนะครับ นี่ขาหมูอาโปอุ้ยร้านเยอะมากทุกคน นะ หลายสิบร้านอ่ะแล้วก็เห็นไหม บรรยากาศชาวเชียงใหม่นะมาชิมของอร่อยกัน
และนี่คือเจ๊แมนก๋วยเตี๋ยวแห้ง
อันนี้ขนมครกเศรษฐี บัวลอยเศรษฐี
นี่
อุ้ย ดูสิ
ไปไหนก็ต่อแถวตลอด นี่ครับ
เนี่ยอุ้ยน่ากินมาก เนี่ยแล้วก็มีเสียงคุณต่อยไตรภพ เคียงคู่เราไปด้วย <laughs> นี่นะนี่ร้านเยอะๆร้านเยอะแยะเลยนะครับผมนี่เฮียนัทปั่นละมุน นี่ เยอะมาก นี่นะโอ้ยดูบรรยากาศคนนะครับทุกคนแหนมเห็ดสามอย่าง โอ้ร้านเยอะกุ้ยช่ายกุ้ยช่ายตลาดพลูก็มาทุกคนเนี่ยดูสิน่ากินมาก นี่วันนี้มาถึงเชียงใหม่เลยนะครับอลิสชาขนมเปี๊ยะนี่ โอ้ สุดยอดนะฮะ น่ากินมาก ถ้าให้เราตามไปกินเนี่ย ปีหนึ่งจะครบหรือเปล่าไม่รู้ อันนี้คือมารวมกันในงานเดียวเลยนะครับ นี่เจนิด ฟู้ด ปูม้าแกะจากแพปูสุราษฎร์ โอ้โหเนี่ยปูม้า นี่เราอยู่เชียงใหม่นะครับเมืองภูเขาเนี่ยก็มีปูม้ามาเสิร์ฟให้ถึงที่เลย นี่นะบรรยากาศ อุ้ยพื้นที่งานใหญ่มากนะครับผม อันนี้โชกุนหมูทอดนะครับ หมูโชกุน
ไปเลย
จะลิ้นน้องมนนี่โอ้โหชลบุรีก็มาทุกคนเป็นหอยจ้อนะครับ
รู้จะได้ อ้อเลยขอโทษขอโทษนึกว่าจะลาออกเอาต่อเลย
นี่ข้างหน้าก็
วันนี้ผมนำความอร่อยมา
พี่ต่อยไตรภพนะครับอยู่ข้างหน้าเรานี่นะฮะ
ที่จะมา
นี่นะคนเยอะมากนะครับ
Chiangmai
โอ้น้ำพริก
ฝากเอ็นดูผมด้วย
แม่ทองป้อนโอ้โหสุดยอดเลยนะฮะ
สิบล้อ
เอ็นดูด้วยนะครับ
นี่ อาหารทะเล
ใช่ใช่
นี่อันนี้อะไรปลาหนันผลไม้นะครับผมเสียงอาจจะดังนิดนึงนะครับ
อยู่แล้วครับแล้ว
นี่หมูสะเต๊ะมังกรทอง
สองร้านยังอยู่ ด้วยนะ
โอ้โห
ข้าวกับปูกับเจ๊แมนมันขายกันที่ทางจะเลยนะครับอย่าพลาดนะครับมาที่นี่ได้นะครับ
สุดยอด เนี่ยพี่ต่อยไตรภพอยู่ข้างหน้า คนเยอะเราเราจะบุกไปไม่ได้เดี๋ยวค่อยๆเดินไปนะครับผม
นี่คือความอร่อยนี่คือความอร่อยของครัวคุณต๋อยยกทัพซึ่งจัดอยู่ที่เซ็นทรัล
ปลาหนันขนม ไอ้ผลไม้นะครับ นี่
ที่เชียงใหม่แอร์พอร์ตนะครับตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่
หอยนางรม ร้อยเดียวนะครับร้อยเดียวนี่แล้วก็ ดองต่างๆนะครับ
และนี่เป็นการ
นี่
นี่
ที่เด็ดยำร้อยเดียวทั้งร้านเลยนะฮะ
อ๋อเขาไลฟ์สดด้วยเหรอ และนี่เป็นการไลฟ์สดในช่ว่งแรกของเรานะครับ
นี ห้าแถมหนึ่งด้วยโอ้โหสุดยอด เนี่ยเป็นของดองอย่างเงี้ยนะครับทุกคน
ครับ อ้อก่อนจะจากเข้าไปก็มีอยู่ตรงนี้พอดี
เห็นนะ เออห้าแถมหนึ่งกล่องละร้อยครับ
ท่านคือคุณภาพ ทำงานทำงานอะไรตั้งใจมาก
<laughs> นี่เดี๋ยวพี่ต่อยไตรภพก็อยู่ตรงนี้นะครับทุกคน
เออ
นี่นะฮะ
เป็นคนที่ทำอะไรก็ตามตั้งใจจริง
เดี๋ยวก็จะมีพิธีเปิดนะครับ นี่
นี่พูดตรงผมเป็นคนใต้ก็เป็นคนจังหวัดอะไรนะสุราษฎร์ธานีครับโอ้ยจังหวัดใครก็ไม่รู้
เดี๋ยวเรามาด้านหลัง นะฮะ มาครบทั้งสามคนเลยนะครับ ผู้จัดรายการนะ
ดีทั้งหมดเลย
นี่เป็นบรรยากาศ แล้วเดี๋ยวอ้อมอ้อมออกไปนะครับ จะมี
ได้ได้
ด้านนอกด้วยเนี่ยกับข้าวกับปูจ้อปูไส้ทะลักนี่นะฮะ นี่ก็คนเยอะทุกคน นี่โอ้โห บรรยากาศคึกคักมาก นี่นะฮะ นี่ นี่นะเจ๊แม่ลูกชิ้นแซ่บกระเทยนี่นี่นะพี่ต่อยไตรภพอยู่ตรงนี้นะครับ โอ้ไปยังไงคนเยอะจัง อ่า พยายามหาทางไปนะฮะนี่ไงพี่ต่อย อ่ากำลังเดินมาพอดีนะครับ ไปแล้วนะฮะเมื่อกี้เขาเดินชมร้านอ่ะเจอพอดี นี่นะครับ โอเคกำลังพบปะแฟนคลับอยู่นะครับผม โอเค นี่ อันนี้โคตรเกี๊ยวนะครับ เนี่ยทอดมันกุ้งโคตรเกี๊ยวเนี่ยด้านนอกก็มีหลายร้านเลยพี่ตอง นะ ไม่ได้มีเฉพาะ แถวกลางนะครับผม นี่ปินมานี่ปลาส้มไหลกล้างไหลก้าง <laughs> แน่ อุ้ยเดินไปก็หิวไป เนี่ยนะลิ้นเริ่มพันกันแล้วนะครับ อีแม่กันยำมังคุดคัดน้ำปลาหวาน นี่มันคือนะมังคุดคัดเนี่ยหน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ นี่มังคุดคัด บรรยากาศ นี่นะก็ไปต่อ โอ้ยงานใหญ่มากนะครับคึกคักมากเชฟเบิร์ดหมูกรอบเนี่ยทุกคน นี่นะเป็นหมูกรอบอย่างนี้เลย โอ้ดู น่ากินมากนะฮะเป็นขาขาเออร้านนี้เด็ด <laughs> นี่เด็ดมากเลยทุกคน นี่ กรอบไหมพี่ซอง กรอบกรอบนี่สุดยอดนะครับเยี่ยมเลย นี่เนาะแล้วก็ลูกหยีอันดามันนี่ มีหลายร้านนะครับ แล้ววันนี้หมูอินฟูเต็มงานอ่ะทุกคนไหนลองชิมดิ อือหือ โอ้ยสุดยอด นี่นะโอ้เครื่องแกงใต้ต้นตำรับนครศรี โอ้โห ใช่ ข้าวหลามจิ๋วสูตรบางคนทีนี่ บางคนทีสมุทรสงครามนี่ครับ นี่ โอ้โห มาทั่วประเทศอ่ะ บางคนที สมุทรสงคราม เนี่ยเป็นข้าวหลามช็อตเนี่ยช็อตเล็กๆเห็นไหมเออเนี่ย
เราเคยไปกินอ่ะ
ใช่ เนี่ยแล้ว แล้วให้คนเชียงใหม่ตามไปกินถึงที่ทุกร้านเนี่ยเป็นปีอ่ะเออเป็นปีอาจจะไม่ครบอ่ะ นะฮะทุกคน นี่โดมิคอนบ้านข้าวโพด นี่ เป็ดกีตาร์ ที่ตรงเนี้ยเป็ดกีตาร์เห็นไหม มันเหมือนกีตาร์เลย นะเป็ดกีตาร์ นี่ นะ แล้วนี่ร้านเด็ด ร้านเด็ดคนต่อคิวยาวมากทุกคนเดี๋ยวพาไปดูนะฮะ นี่ ร้านเด็ดเลยนี่แม่วันนาหอยจ้อปู ร้านนี้มาทุกปีคนแน่นทุกปีทุกคน นี่นะฮะ เนี่ยโอ้โห เข้าไม่ได้หรอกคนเต็ม <laughs> นี่นะฮะหอยจ้อปูแม่วันนานะครับ คนแน่นเลยนี่ นี่เนาะ โอ้โห ขายดีจริงๆนะฮะ นี่เขาจะเป็นแพ็คอย่างเงี้ยกล่องละร้อยยี่สิบเนี่ยอุ้ยมันเป็นอย่างเงี้ยทุกคน นี่นานๆเขามาทีนะ
ปีละครั้ง
ก็เลย นะปีละครั้งโอเคนะครับผม นี่นะบรรยากาศเราวนกลับมาที่เดิมละนะครับ ก็เป็นบรรยากาศงาน ใหญ่อีกงานหนึ่งของเชียงใหม่เลยนะงานอาหาร ใหญ่ๆแบบเนี้ย นะครับ ปีละครั้งจัดมาสี่ปีแล้วนะครับผมใครอยากตามรอยก็มีถึงวันที่หกกรกฎาคมสองห้าหกแปดนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ น่าจะโอเคละถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กด ซับสไครบ์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยถ้าชอบอ่าถ้าคลิปต่อไปจะไปไหนฝากติดตามต่อนะครับคลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบาย
คนก็ยื่นให้ยื่นให้